สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมารีแอคเติ้ลเฟิร์สวันที่ไปร้องเพลงที่สยามงานสงกรานต์จ้า
ตอมอรีแอค
ก็คือหลังจากที่ตอมอไลฟ์จบนะครับผมไลฟ์ที่ไลฟ์เติ้ลเฟิร์สวันเสร็จละกันเมื่อวานนะครับผมวันนี้ตอมอก็เลยมารีแอคอ่าเพลงที่เขาไป ไปร้องกันที่สยามเนาะเพลงชื่อว่าพี่ชอบหนูที่สุดเลยกับข้างกัน ก็อยากจะรู้แล้วว่าพี่ชอบหนูที่สุดเลยเนี่ยคือใครบอกใคร และคำว่าข้างกันเนี่ยคือใครบอกใคร เออไม่งั้นเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะร้องเพลงได้เพราะพริ้งขนาดไหนและเขาจะมีสายตาที่มองแฟนคลับขนาดไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า
ตอมอรีแอค
มา
ตอนแรกก็คิดว่าเธอไม่สนใจใจเท่าไรเด็กบ้าที่ไหนทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยจัง
แกเสียงสดมาก
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นและทูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมากวนโมโหทุกวัน
เพิ่งจะรู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอหนูคิดถึงพี่ขึ้นมาใช่ไหม บอกให้เสียอาการหยุดคิดเพราะมันแปลกห้ามใจหนูไปหนึ่งกี่ครั้ง
พร้อมกันทุก พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่หนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนานๆคิดถึงหนูที่สุด
เขาร้องเพลงจีบกัน
จะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
หนูคงจะอยู่ไม่ได้แล้วที่ไม่มีพี่คืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกมา
ท่านน่ารักมากเลย
สักทีได้ไหมตอนไหน
ตอนไหนที่หนู
ที่ พี่ มีเวลา
พี่มี
คิดถึงเธอทุกวัน
แก
Oh baby you're my special one เพราะพี่สำคัญที่สุด
เขาเปลี่ยนเนื้อด้วยเหรอใช่ปะเปลี่ยนเนื้อด้วยใช่ไหมะ
โอ้คืนนี้เป็นหนูสำคัญที่สุดเลยแต่อันที่จริงพี่คิดถึงหนูไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูก็อย่าเพิ่งทำเป็นเฉยไอ้เรื่องที่มันไม่ดี
เลย
ก็ไม่เคยไอ้คนน่ารักและให้พี่เธอได้ไหมและถ้าคิดถึงแล้วพี่จะโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เคยเจอเลยไอ้คนที่รักพี่ด้วยหัวใจ คิดให้ไกลเลยเธอ
โอ้
เออ
ก็ตอนพี่ถามว่าเราจะ ได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่พี่ทำให้หนูหวั่นไหวหนูคงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีพี่คืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับขอหาสักทีได้ไหมต
เปลี่ยนสลับเนื้อด้วย หนูอ่ะหนู คงจะอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
มีเวลาก็คิดถึงนะคิดถึงพี่ที่สุด
เอ้
จะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
ย
คงที่อยู่ไม่ได้แล้วจะไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหม
เอ้ยเขาร้องจีบกันน่ะทำไงดีอ่ะ
ตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you my special one ก็พี่ชอบหนูที่สุดเลย
เอ้ย อุ้ยแก
ก็หนูชอบพี่ที่สุดเลย
ไม่เห็นเฟิร์สเลยอ่ะ ส่วนหนูชอบพี่ที่สุดเลยอ้าวเขินอ่ะอ้าว
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ร้องเป็นกันไหมครับฝั่งนี้ เป็นโอ้ยเยี่ยมเลยครับ
ฉันเคยเป็นอีกคน
คลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นยายเฟิร์สนะครับผมเพราะน่าจะดูอ่า
ในเมืองแห่งความเหงาใจ
คลิปที่ แฟนแคบพีเติ้ล
ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ
เหมือนว่าห้องของฉันได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบ
โอ้ยเฟิ ร์ส
ได้ที่ใดโอ้เวลา ได้หยุดเคลื่อนไหวเหมือนนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉัน
แก้มมันแดงจังเลย
เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
หากว่ามีสิ่งใด มาทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไป
คู่รักนักร้องคู่รักนักร้อง
ฉันขอ โท ษ
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลามันหยุด เคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
มันเป็นการร้องเพลงที่ยายเติ้ลเออยายเติ้ลว่ะยายเฟิร์นไม่เกรงเลยอ่ะเป็นยายเฟิร์นแบบแบบ feel แบบ สบายใจที่จะร้อง
เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
เปลี่ยนสีไป
มันสวยงามเกินกว่าจะมองได้ที่ใด
โอ้เวลา นั้นหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ
เธออยู่ตรงนั้น
แก
ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคย
ฉันเพิ่งสังเกตว่า จอข้างล่างอ่ะมันมันมีน้ำน้ำแหวกตรงที่
แต่ฝัน
ยืนด้วยอ่ะ
ว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน No
เธอก็เธอไว้ ไม่ให้ไปไหน เพราะวันนี้ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
มีคอรัสให้กันด้วยอ่ะอุ้ย อ๋อจบแล้วเหรอ แกจบแล้วว่ะ
<laughs> ตอมอรีแอค
ก็จบไปแล้วครับผมกับ อาเติ้ลเฟิร์สวันร้องเพลงอุ้ยเนาะจบเร็วมากนะจ๊ะก็คือบอกได้เลยว่า โอ้ยดีมาก ฉันอยากไปตามแล้วมีงานไหนที่ฉันไปตามโปรดแจ้งโปรดแจ้งทีมหน้าจอทั้งหลายใครที่ไม่สามารถไปงานน้องได้และอยากให้ตอมอไลฟ์ให้อ่ะโปรดแจ้งแล้วเดี๋ยวตอมอจะไปที่งานแล้วก็ไปตามให้นะจ๊ะ <gasps> อยากดูอ่ะ เฮ้ยดีงามมากๆเลยนะจ๊ะกับ คู่ ship ของตอมอใน gen สามนะครับผมก็หวังว่าน้องจะมีผลงานมีอะไรมาให้เราได้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากช่องตอมอรีแอคที่ React R เติ้ลเฟิร์สวันด้วยนะจ๊ะดีมากๆเลยยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้ว